สบายดีสบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้มนสิมาเฮ็ดอัน เฮ็ดบักเบง เฮ็ดบักเบงไว้บูชาบูชามื้อนี้แหละบ่แม่นไว้ละ มื้อนี้เป็นมื้อสิบห้าค่ำนะ วันที่เท่าไหร่ <laughs> มื้อห่อข้าวประดับดินน่ะวันที่เท่าไหร่ ที่ยี่สิบสามเนาะ แม่นละมื้อนี้วันที่ยี่สิบสาม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิสิลงมื้อใดบ่ฮู้เด้อ <laughs> เฮ็ดไว้ <laughs> อัดคลิปไว้เนาะเวลาบ่มีคลิปลงก็สิได้เอาลงหั้นนะ ค่ำแล้วนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงละ ตอนกลางเว็นเราไปสวนยาง ไปเสียหญ้าสวนยาง ค่ำแล้วก็เลย มาบ้านแล้วก็เลยคิดได้ว่าเอ้า ลืมบ่มีบักเบงบูชาขึ้นขันบูชาก็เลยเฮ็ด โอ้ยเพิ่นคือเปิดเพลงเนาะบ่มันเสียงเพลงเข้าซะบ่น้อนี่นะ เพิ่นเปิดเพลงอยู่บ้านเพิ่นพุ่นล่ะ คันเพิ่นเปิดเพลงก็สิได้ พากใหม่ ปิดเสียงพากใหม่แล้วบัดนะ มืด <laughs> ฟ้ามืดฝนสิตก ถ้ามือใดฟ้าแดดนะบ่ได้มืดเด้ ห้าโมงนะ หกโมงเกือบเจ็ดโมงพุ่นเด้จึงค่อยมืด อันนี้มันฟ้ามืดฝนสิตก ฝนก็ตกดีดีตกทุกมือทุกมือ ตกอยู่ตลอดเลย ยังยานน้ำมาท่วมยางท่วมข้าวอีกกับปะนั้น ตกอยู่ทุกมือ ทุกคืน ถ้าบ่ตกกลางคืนก็ตกกลางเว็นบ่ตกกลางเว็นก็ตกกลางคืน บ่เคยว่าสิแห้งแล้งเลย โอ้ยดึงไปไกล <laughs> ดึงไปจนไกล เฮ็ดแบบง่ายๆลูกแม็กก็มีเด้ แต่ว่าบ่เอามาหนีบ เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดใส่เอง บ่ต้องใส่อันแม็กใส่มึกหยังละ เอาไม้ขัดเอาแล้วก็แล้ว เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดทุกศีลสิบห้าค่ำนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย เอากรรไกรข้อยอยู่ไสบาดนี้ <laughs> เฮ็ดอันนี้ก่อนเถาะ จักวางไกลมีตัดใส่ ຄວາມລືມຂອງຂ້ອຍ ລືມງ່າຍໆ ຈັບຢູ່ນີ້ໃສ່ຢູ່ນີ້ ລືມແຫຼະ ບໍ່ຮູ້ວາງໃສລະ. ດອກໄມ້ກໍເກັບຕຽມມາແລ້ວລຽບຮ້ອຍ <laughs> ເຮັດແລ້ວກໍແຊມດອກໄມ້ເລີຍ ຈະໄດ້ບໍ່ຕ້ອງອັນໄດ້ໄປເກັບອີກ. ຊ່ວງນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢູ່ບ້ານ ໄປສວນທຸກມື້ທຸກມື້. ໄປຫາຜູ້ໃດຊ້າກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ. ບາງເທື່ອກໍໄປໄດ້ບ້ານໜຶ່ງສອງບ້ານແບັດໝົດ <laughs> ເພາະວ່າຢູ່ສວນຢາງມັນບໍ່ມີ ບໍ່ມີໄຟ ບໍ່ມີບ່ອນຊາດແບັດເນາະ ບໍ່ມີອັນ ພາວເວີແບັງໄປນຳ ແບັດກໍເລີຍໝົດ. ຄືຈັ່ງກາງຄືນນີ້ແຫຼະ ມືດໆ ມືກໍດຳໆ. <laughs> ປົກກະຕິເຈົ້າຂອງກໍຄືບໍ່ດຳປານນີ້ນະ. <laughs> ບໍ່ຍອມຮັບອີກ <laughs> ບໍ່ຍອມຮັບວ່າຕົວເອງເປັນຄົນດຳອີກ. ອຸດສ່າເບິ່ງໃຫ້ເດີ້ <laughs> ບໍ່ເຮັດຫຍັງມີສາລະຫຍັງດອກ. ບາງມື້ກໍພາໄປເບິ່ງໃບໄມ້ໃບຫຍ້າ ເບິ່ງມົນປ່າມົນອັນນັ້ນໄປຊື່ໆ <laughs> ພາໄປມົນປ່າບໍ່ມີສາລະຫຍັງ. <laughs> ອຸດສ່າເບິ່ງໃຫ້ເນາະ. ຂອບຄຸນເດີທີ່ຍັງມີນ້ຳໃຈຮັກແພງຊຶ່ງກັນແລະກັນເນາະ. ອີດູຕົນຊ່ອງນ້ອຍໆຂອງມົນ ບໍ່ມີສາລະຫຍັງກໍອຸດສ່າເບິ່ງໃຫ້ແດ່.
สีก็บ่แจ้งบ่งามหยังเนาะ เป็นนำบ่เปิดแฟลชบ่ <laughs> มืดมืดเนาะ อืม มือไปตองเอาอัน ใส่ละ ค่อยหากรรไกรค่อยก่อนเด้อ ได้กรรไกรมาละ มาตัดเลยนะ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่ง <laughs> ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งเลยเดี๋ยวนี้ เราอยู่แต่นำจอแสงโทรศัพท์หลายนะ สายตาสั้นหรือสายตายาว อันสิเบิ่งหยังตัวหนังสือนี่ต้องได้จับยื่นออกไกลๆจั่งค่อยเหลียวเห็น คันเอาไว้ม่อๆนี่แล้วบ่เห็น <laughs> ขนาดยังบ่ได้เฒ่าอูแล้วบ่ยอมรับว่าตัวเฒ่าอีก <laughs> บ่ยอมรับเด้ว่าตัวเจ้าของเฒ่าเด้ คันแม่นคันแม่นลูกแต่งงานคือสิได้หลานแหละ <laughs> แต่ว่าลูกยังบ่ได้แต่งงานซื่อๆก็เลยบ่ยอมเฒ่า บ่งามแด่ก็อย่ามันเถาะเนาะ <laughs> เฮ็ดบูชาเจ้าของดอก อันนี้เราก็มาเฮ็ดอันนี้บัดนี้ เฮ็ดอันใส่ดอกไม้หั่นไว้ไปขัดตามประตูบ้านประตูห้องนอน เป็นประเพณีเนาะ <laughs> ความเชื่อ พ่อแม่พาเฮ็ดมาก็เลยเฮ็ดไปซั้นละ ทุกวันศีลก็ต้องเฮ็ดนะ ขันบักเบ็งบูชา ตามบ้านตามเรือนของเรา อันนี้ใบตองมันน้อยนะ ถ้าใบตองน้อยมันก็จะได้อันน้อย อันนี้ใหญ่โพดจีกออก สຽงหยังมาลอกตอกแตก ไปสวนยางก็ฝนตกแล้วก็เฮ็ดได้ดามน้อยนี่แหละก็ได้ขึ้นมาอยู่เทิงเถียง <laughs> ฝนตกแล้วก็เฮ็ดบ่ได้ เปียกจืนไปเบิด เลยได้เฮ็ดมือละน้อย ทางไปก็ยากยากมีแต่ขี้ตม ว่าสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำอยู่ทางข้อยไปสวนยาง เหลือตนรถ <laughs> เหลือตนรถจักรข้อยไปนำทางสวนยางหั้นนะ แฮ่งอีหลีเดะ บืนไป คันรถใหม่แน่นี่บ่กล้าเอาไปดอก อีตน <laughs> อีตนขี้ตมเกือกโพด เข้าป่าหาเห็ดหาหยังก็บ่ได้คือเพิ่น ไปอยู่แต่บ่ได้ แผ่นใหญ่โพดจีกออก เสียงคนอยู่เรือนข้างๆก็ได้ยิน เรือนติดกันเดะ แต่ก่อนมันเป็นบ้านตอนเดียวกัน บัดนี้พ่อเพิ่นปันให้ ให้อ้าย อ้ายเพิ่นขาย ขายให้คนอื่น เพิ่นมาซื้อก็เลย อยู่ไกลๆติดกันแบบนี้ แล้วเพิ่นก็ไปอยู่กรุงเทพพู้น อ้ายก็ได้ แล้วแล้วบัดนี้เราก็เอาดอกไม้ใส่เนาะบัดนี้เนาะ เอาเอ็ด เอ็ดก้อนได้สองคู่แล้วได้ <laughs> ลืมถ่าย ลืมถ่าย เอ็ดก้อนได้สองคู่แล้วลืมถ่ายประตู เสียงดังค่ะ ดังกากๆเลย แซมดอกไม้ใส่เลยนะ อยากเฮ็ดหลายๆแบบอยู่แต่ว่ามนเฮ็ดบ่เป็น มนว่าสิไปเรียนอยู่แต่บ่ทันมีเวลา ไปเรียนเฮ็ดหลายๆแบบ เพื่อว่ามาเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่ง <laughs> เรียนเป็นแบบเดียวนี่ก็เลยเอ๊ะแต่แบบเดียวนี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ แต่ว่ามนก็เข้าใจง่ายอยู่ได้ เฮ็ดเรื่องพวกนี้นะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเทื่อนึงแล้วก็เป็นโลดนะ แต่ว่าหากบ่มีเวลาได้ไป อันเพิ่นบอกว่าถ้าสิไปเรียนเพิ่นให้ตัดใบตองไปหลายๆว่าซั่น <laughs> ใบตองตัวบ่มีลายเนาะ เลยบ่ได้ไป แต่ที่จริงพี่สาวเพิ่นก็เฮ็ดเป็น แต่ก่อนพี่สาวเพิ่นนั่น มีสามีอยู่เพิ่นเพิ่นห้ามเฮ็ดงานดองผู้ใด เฮ็ดอัน พาขวัญงานดองผู้ใด งานแต่งหั้นนะ แต่ว่าตอนนี้อั่น พ่อบ้านเพิ่น เสียแล้วเนาะเสียชีวิตแล้วก็เลยเพิ่นก็เลย บ่ได้เฮ็ดเพราะว่า ทางบ้านมนเพิ่นถือเด้ อันถ้าถ้าคนใดที่ ที่เป็นฮ้างเป็นม่ายแล้วหั้นนะเพิ่นจะบ่ให้เฮ็ดเพิ่นจะบ่ให้เฮ็ดพาขวัญงานแต่ง แต่ว่าเฮ็ดพาขวัญอันอื่นน่ะได้ พาขวัญอัน ธรรมดานะขึ้นบ้านใหม่บ่หรือว่า ผูกแขน เด็กน้อยเกิดใหม่แบบนี้นะแล้วมันเฮ็ดได้ แต่ถ้าเป็นงานแต่งแล้วแม่นเพิ่นบ่ให้เฮ็ดคนที่ เคยเป็นฮ้างเป็นม่ายมาก่อนนะเพิ่นบ่ให้เฮ็ด เพิ่นถือ <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพ่อแม่เพิ่นพาถือ แต่ว่าทั้งๆที่ความจริงแล้ว คนที่เฮ็ดอันพาขวัญนะเพิ่นบ่ได้เป็นฮ้างเป็นม่ายเฮาก็ได้เป็นฮ้างเป็นม่ายอยู่คือเก่าเดะล่ะ <laughs> คือจั่งมนนี่ล่ะ <laughs> ตอนเฮ็ดพาขวัญก็ให้คนที่เพิ่นบ่ได้เป็นฮ้างเป็นม่ายมาเฮ็ด แต่ว่ามนก็ยังได้เป็นฮ้างเดะซั่น <laughs> แต่ว่าเพิ่นหักพาถือแบบนั้นเนาะ เพิ่นพาถือว่าบ่ให้คนที่เป็นฮ้างเป็นม่ายเฮ็ด ก็เลย ถือกันแบบนั้น เพิ่นพาถือกะถือนำเพิ่น พ่อแม่พาถือเดะซั้น แต่ที่จริงแล้วมันมันบ่สำคัญดอก เว้ยเว้ยยุงก็กัด <laughs> อยู่อยู่ในบ้านเด้อนี่ <laughs> อยู่ในบ้านแท้ๆเด้แต่ว่ายุงกัด ยุงกัดขา <laughs> ว่าภาษาหยังเข้าป่าเนาะยืนอยู่ในบ้านแท้ๆเฮ็ดเวียกอัน นั้นแท้ๆยัง อยู่ในเฮือนตัวแท้ๆยุงยังกัด ตอนซ้ำนี่ยุงมันหลาย มันก็ เอาแบบยาวๆเลยเนาะ <laughs> อุตส่าห์เบิ่งให้เลยเด้อ <laughs> แบบยาวๆเลยบ่ได้ตัดต่อเลย เพราะว่ามันยังก็เตรียมมาไว้เรียบร้อยเบิดเลยอันจับฟืนไปฟืนมาเนี่ยมันยังได้ซอกหาดอกอาวใหญ่ <laughs> ซอกหาดอกอาวใหญ่หั้นนะก็เลยจับฟืนไปฟืนมาอยู่ ดอกอันหาก็เป็นแล้วเพิ่นบ่ใหญ่เด้ซิ ก็เลยจับฟืนขึ้นซอกหาดอกอาวใหญ่มาใส่ จับฟืนอีกละ <laughs> ใกล้สิพอละ ค่ำเท่าใดแฮ่งค่ำ <laughs> ค่ำเท่าใดแฮ่งมืด ว่าซั่นซะ <laughs> ค่ำเท่าใดพัดแฮ่งมืดเนาะสร้างเป็นแท้ เอ้าบ่เห็นหุ่งยัดลงเลยได้นี่ค่ำเท่าใดแฮ่งมืดได้นี่ เสียงไผมาเอิ้นเนาะ หรือหูแว่ว ได้แล้วสองคู่ <laughs> แล้วเราก็มาเอาอันนี้ใส่เนาะบัดนี้ ใกล้สิแล้วแล้ว นี่มันเอาลี่ไว้อันนี้ ขึ้นคันอีกเนาะ เพราะว่าใหญ่หลายเราก็ยัดบ่ลง ก็เลยลี่ออกนำ ก็ยัดลงคู่หนึ่ง เอายัดลงนี้เป็นคู่ ฟ้าว <laughs> ค่ำและฟ้าว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนบ่ ยาวเลยดิ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อ ให้ช่องน้อยๆของมน เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย